ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้การยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมีหลายฉบับมากนะครับมีรายละเอียดเยอะมาก แต่แก่นของมันจริงๆในการแก้ครั้งนี้มีไม่มากครับ ผมขออนุญาตต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ให้ท่านประธานได้เห็น จุดมุ่งหมายที่สำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในครั้งนี้แล้วท่านประธานจะร้องอ๋อเลย หนึ่ง มีความพยายามที่จะแก้ ระบบเลือกตั้ง ให้มีสสแบบแบ่งเขตเป็น400แบบบัญชีรายชื่อเป็น100เขตที่มากขึ้นทำให้เขตเล็กลง ก็เอื้อให้กลุ่มอิทธิพลทางการเมืองคุมคะแนนเสียงของประชาชน ท่านประธานครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ วิชามารที่เคยใช้กันมาไม่ว่าจะเป็นพลล่มไพร่ไฟเวียนเทียนบัตรเขย่งคืนหมาหอน จะกลับมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วมันประจวบเหมาะกับอะไรครับท่านประธาน มันประจวบเหมาะกับการแก้ไขมาตรา 144 ที่แต่เดิมนะครับ มีบทลงโทษบทกำหนดโทษของการเข้าไปแทรกแซงการใช้งบประมาณทั้งทางตรงและทางอ้อม ยังครับท่านประธาน ประจวบเหมาะกับ แก้มาตรา 185 ให้แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ให้นักการเมืองไปวางคนในพื้นที่ตัวเองได้ และที่สำคัญคือใช้งบประมาณมาทำโครงการได้ ประจวบเหมาะกับ ร่างงบประมาณปี 2565 ที่กำลังจะผ่าน ประจวบเหมาะกับเงินกู้ 500,000 ล้านที่ประชาชนกำลังจะแบกรับภาระทั้งประชาชนที่เกิดแล้วในวันนี้และกำลังจะเกิดในวันข้างหน้า อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นฮะ ผมจึงยืนยันว่า รัฐธรรมนูญที่ถูกแก้ในครั้งนี้ ถ้าพูดสั้นๆฮะ เจตนาแอบแฝงก็คือ แก้เพื่อมาโกง แต่เดิมผมก็สงสัยว่าจะไปจูงใจวุฒิสมาชิกมาโหวตให้ได้อย่างไร ก็ปรากฏว่าฮะ ในการแก้มาตรา 144 กับมาตรา 185 มีสวมาเอี่ยวด้วย ก็ต้องขอบคุณครับที่สวบางท่านได้อภิปรายเตือนสติสวท่านอื่นๆที่กำลังจะโหวตให้กับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่ผมเรียกว่าฉบับคสช.กลายพันธุ์ นอกจากนี้ฮะ คราวนี้เนี่ยนะฮะ อย่าอ้างฮะว่าเดี๋ยวรับไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ทีหลัง ท่านประธานครับ สังคมไทยเราช้ำกับคำนี้มากี่รอบแล้ว ดีลแบบนี้เราถูกหลอกมากี่หนแล้ว รับไปก่อนแล้วแก้ทีหลังผมตั้งคำถามฮะในเมื่อหลักการในวาระหนึ่งคือจะแก้144กับ185แล้วกรรมาธิการในวาระที่สองจะแก้ให้กลับไปไม่แก้ได้ยังไงฮะ และที่สำคัญมีอะไรการันตีว่า กรรมาธิการในวาระที่สองจะแก้กลับไปเป็นแบบเดิม ประชาชนถูกหลอกซ้ำหลอกซ้อนมากี่ครั้งแล้ว ผมว่าเรื่องนี้ต้องรับมาเป็นบทเรียน นี่แหละฮะ เปิดโอกาสให้สว มาร่วมสังฆกรรมด้วย เมื่อสักครู่ท่านสววันชัยผมขออนุญาตเอ่ยนามไม่ได้เสียหาย ท่านพูดคำหนึ่งนะ ท่านบอกว่า มีหลายคนเอาดีใส่ตัวเอาชั่วมาใส่สว ก็ผมจึงเรียนให้ท่านวันชัยลองดูการโหวตของสว ว่าท่านใดจะโหวตอย่างไร เดี๋ยวก็จะรู้ว่า มีคนเอาชั่วมาใส่สว หรือมีสวบางคนมีความชั่วเป็นเหมือนสนิมที่เกิดจากเนื้อในตน นอกจากนี้ครับท่านประธานครับ พูดกันอยู่นั่นครับท่านประธานนะ ว่าระบบการเลือกตั้งเนี่ยเอาของรัฐธรรมนูญปี 40 มาใช้ เรากำลังจะเอาของ 20 ปีก่อนมาใช้ใน 20 ปีถัดมา ผมตั้งคำถามว่าสังคมวันนี้เราเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว สังคมที่ตอบรับความแตกต่างหลากหลาย สังคมที่ประชาชนเรียกร้องให้เอาฝุ่นใต้พรมในสังคมขึ้นมาพูดขึ้นมาแก้ ปรับปรุงสวัสดิภาพทางสังคมให้ดีขึ้นปรับปรุงขีดความสามารถของประเทศของพลเมืองให้สามารถแข่งขันกับโลกยุคใหม่ได้ บริบทของการเลือกตั้งระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 40 ที่มุ่งสร้างสองพรรคใหญ่ในระบบนิเวศเดิม จะกล้าจะสามารถตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในยุคนี้ได้อย่างไร จะมั่นใจได้อย่างไรว่าฝุ่นใต้พรมต่างๆการปฏิรูปต่างๆที่สังคมต้องการประเทศนี้ต้องการประชาชนต้องการ จะถูกพูดถึง ในพื้นที่สภาทรงเกียรติแห่งนี้จะถูกขับเคลื่อนในการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ ระบบการเลือกตั้ง 40 ไม่ได้อยู่ในระบบนิเวศในปี 40 เราเจอกับอะไรครับท่านประธานครับ เจอกับ รัฐธรรมนูญที่เป็นเงื่อนไขของคสช.มัตราสังสร้างพันธนาการเต็มไปหมด สว ยุคนั้นเลือกตั้ง ยุคนี้มาจากการแต่งตั้งหรือมาจากกลไกของการแต่งตั้งของคสช.ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้เลือก องค์กรอิสระที่อิสระจากประชาชน ยกตัวอย่างกกต.การเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 40 เราได้พบกับกกต.ชั้นดี ขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านอาจารย์ยุวรัตน์กมลเวชท่านอาจารย์โคทมอาริยา ผมคงไม่ต้องบอกว่า ในยุคนั้นกกต.ชั้นดียุคนี้กกต.ชั้นไหน ท่านประธานครับแล้วยังเจอกับเงื่อนไขปิดตาอีกเยอะแยะ การปฏิรูปประเทศที่สสเสนอกฎหมายนี้ไม่ได้ พอ รัฐบาลจะเสนอกฎหมายก็จะอ้างว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปแล้วเอาสวมาร่วมโหวตด้วย ที่สำคัญที่สุดพรบอะไรก็ตามที่ยื่นให้นายกพิจารณา ก็อ้างว่าเป็นกฎหมายการเงินและตีตกไป ล่าสุดพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติของพรรคก้าวไกล ที่ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของผู้เรียน คืนเวลาให้กับครู คืนอำนาจให้กับครูและผู้บริหารสถานศึกษาในการกำหนดหลักสูตรที่ตอบโจทย์ท้องถิ่นของตัวเอง คืนเวลาให้กับนักเรียนเพื่อเอาไปคิดสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาตัวเอง ถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตีตกอย่างไม่ใยดี ที่สำคัญยังกล้าตีตกร่างพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติฉบับของประชาชนอีกด้วย นอกจากนี้ยังเจอกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไม่ต้องมาอ้างครับผมเห็นสวท่านหนึ่ง อ้างถึงมาตรา 11 ว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีปรับเปลี่ยนได้ ยกตัวอย่างไม่ต้องไกลเอาสถานการณ์การระบาดของโควิดวันนี้ ยืดหยุ่นไหมตอบโจทย์ไหม รับกับสถานการณ์การกลายพันธุ์ของไวรัสได้ไหม สามารถชี้ให้ประชาชนเห็นแสงสว่างในการแก้ไขได้ไหม นี่แหละฮะในทางปฏิบัติมันไม่มีความยืดหยุ่นเลยอย่าอ้างมาตรา 11 ให้อายเขา วันนี้มีใครถามไหมฮะว่าสถานการณ์โควิด ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมจะบอกให้ว่าชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีใครไปถามไหมฮะว่าประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะปรับปรุงยุทธศาสตร์อย่างไรให้รับกับสถานการณ์โควิด ไม่มี ผลผลิตของยุทธศาสตร์ชาติคือเอกสารและกองเอกสารเท่านั้น ที่ไม่สามารถนำพาให้ประชาชนรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้เลย ท่านประธานที่เคารพครับ ความสำคัญ ที่ต้องแก้มาตรา 272 หรือที่เราเรียกว่าปิดสวิตช์สว.
ไม่ต้องมาอ้างฮะ ว่ามีการทำประชามติผ่าน ได้รับคะแนนมาแล้ว 16.8 ล้านเสียง วันนั้นทำประชามติมีประชาชนถูกจับจากคสช.เท่าไหร่ และผมยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ใช้กันอยู่นี้ ก็ไม่ใช่ฉบับที่ทำประชามติผ่านมา เพราะหลังจากที่ผ่านพลเอกประยุทธ์ก็มีการแก้มาตรา 5 12 15 16 17 19 และ 182 โดยที่ไม่ได้มีการทำประชามติซ้ำ ดังนั้นเลิกวาทกรรมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่ผ่านประชามติสักที ฉบับนี้เป็นฉบับที่แก้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อีกเรื่องหนึ่งในคำถามระหว่างการทำประชามติ ก็อุตส่าห์มีคำถามพ่วง และคำถามพ่วงก็มีคำถามนำซะด้วย ว่าเพื่อการปฏิรูปประเทศให้ต่อเนื่อง มีคำถามนำฮะ ยังไม่หนำใจมีถามอีกด้วยนะ สร้างคำกำกวม ว่าให้ที่ประชุมของรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรี ทำไมไม่ถามตรงๆไปเลยฮะว่าจะให้สวเลือกนายกได้หรือไม่ ประชาชนหลายคนไม่เข้าใจว่าที่ประชุมร่วมของรัฐสภาคืออะไร แล้วที่สำคัญคือมีคลิปวิดีโอ ของคนคนหนึ่งท่านท่านหนึ่งที่วันนี้เป็นสว ท่านบอกไว้เลย ว่าท่านเป็นคนใส่มาตรานี้ไว้เอง แล้วก็จะมี250เสียงในกระเป๋า หาแค่อีก100กว่าเสียง คนของคสช.ก็จะได้กลับมาเป็นนายก แล้วอย่างนี้ เมื่อกี้มีสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านพูดว่าไม่เกี่ยวกับสวเลยสวเพียงแค่เห็นชอบ ก็ในเมื่อมีสวท่านหนึ่งสารภาพแล้วว่ามี250เก็บไว้ก่อนในกระเป๋าก่อนเลือกตั้งสว250คน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกก่อนที่จะมีการเลือกตั้งมี250เสียงอยู่ในกระเป๋าแล้ว คำพูดนี้ผมไม่ได้พูดสวท่านหนึ่งพูด และวันนั้นผมจำไม่ลืม ผมจำได้ว่ายกเว้นท่านประธานที่งดออกเสียงนอกนั้นสวที่เหลือไม่แตกแถวเลย เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันพร้อมเพรียงพร้อมพรรค ท่านประธานที่เคารพครับ หลายความเห็นของสมาชิกวุฒิสภา พูดในสภาแห่งนี้ว่า ทำไมเราไม่พูดถึงการแก้สถานการณ์โควิดก่อน มาพูดถึงเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไม ผมดีใจที่ท่านพูดเรื่องนี้ ว่าอยากให้เห็นการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่ประชาชนกำลังลำบากอยู่ แต่ผมต้องถามท่านกลับ ท่านที่พูดกลับว่า ถ้าท่านห่วงใยในสถานการณ์โควิดอย่างนี้จริง ท่านต้องลงรายละเอียด วันนี้การเลื่อนฉีดวัคซีนประชาชนหลายคนถูกลอยแพ อยู่ภายใต้การบริหารของใคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไฟเซอร์ที่บอกว่าจะมาไตรมาส 3ถูกเลื่อนไปที่ไตรมาส 4ขณะที่ประเทศฟิลิปปินส์เพิ่งจะมีข่าวสั่งซื้อ 40 ล้านโดสบอกว่าจะทยอยส่ง ตั้งแต่เดือนสิงหาคม อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายกที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งที่เขาได้รับวัคซีนซีโนแวค2เข็มไปแล้ว แต่กลับติดเชื้อโควิด ที่เชียงรายและอีกหลายๆที่ ก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และผมตั้งคำถามว่าใครเป็นคนเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่สว250ท่านหรือไม่ หากท่านประธานไป1คน เพราะท่านงดออกเสียงในวันนั้นผมจำได้ไม่ลืม ผมถามอย่างนี้ครับว่า หลายคนห่วงใยแล้วก็อ้างฮะ ไปเปรียบเทียบประเทศเรากับต่างประเทศ บอกว่า ประเทศอินเดียอเมริกา ติดเชื้อมากกว่าเรา ผมอยากเรียนท่านประธานผ่านไปยังผู้พูดว่า อเมริกามีประชากร328ล้านคน อินเดียมี 1,366 ล้านคน ถ้าเข้าไปดูข้อมูลในวันนี้โดยเฉพาะข้อมูล ผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อประชากร ประเทศเรานำหน้าอินเดียและอเมริกาไปแล้ว และหลายท่านไปเปรียบเทียบกับสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ บอกว่าที่อังกฤษติดต้อง 11,000 กว่าคน ประเทศไทยติดแค่ 3-4 พันเราดีกว่า อังกฤษตรวจวันละเป็นล้านคนฮะ ตรวจวันละล้านเจอ 10,000 ประเทศไทยตรวจ 50,000 เจอ 3-4 พัน มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ฮะไม่ตรวจคือไม่ติดตรวจน้อยก็ติดน้อย สถานการณ์แบบนี้ ถ้าสวห่วงใย ในสถานการณ์จริงก็ต้องถามกลับว่าใครเลือกนายกคนนี้มา และที่ต้องปิดสวิตช์สวก็คือ ในเมื่อ250ท่าน หากท่านประธานไปหนึ่งเหลือ249เลือกคนคนนี้มาก่อกรรมทำเข็นกับประชาชนขนาดนี้มีประชาชนถูกลอยแพไม่ได้รับการฉีดวัคซีนถูกเลื่อนต้องคอยเช็ค QR code ผ่านเว็บไซต์ผ่านเพจของโรงพยาบาลทุกเมื่อเชื่อวันกระวนกระวายใจ ว่าเมื่อไหร่ตนจะได้รับการฉีดวัคซีน บุคลากรทางการแพทย์ เครียดรับวัคซีนซีโนแวค2เข็มเหมือนฉีดน้ำเกลือเหมือนอาบน้ำมนต์ ผมตั้งคำถามว่าทำไมเราจะไม่ปิดสวิตช์สวไม่ให้คนเหล่านี้ได้กลับมาเลือกนายกอีกก็ในเมื่อเลือกมาแล้วก่อกรรมทำเข็ญกับประชาชนถึงขนาดนี้ เลือกคนผิดให้ประชาชนยังคิดจะเลือกกันอีกเหรอครับ นี่คือเหตุผลที่ผมบอกทำไมต้องแก้มาตรา272ปิดสวิตช์สว ท่านประธานที่เคารพวันนี้ผมพูดด้วยความเคารพจริงๆ ในท้ายที่สุด ผมอ่านข่าวแล้วไม่สบายใจ ที่มีสวบางท่าน พูดว่าสสลุแก่อำนาจ ที่บังอาจ มาปิดสวิตช์สว ผมต้องตั้งคำถามกับท่านประธานครับว่า ใครกันแน่ที่ลุแก่อำนาจ ในเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยึดโยงกับประชาชน และเราก็รู้กันดีอยู่ในหัวจิตหัวใจว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ในขณะที่สมาชิกวุฒิสภา ท่านเองก็ทราบข้อเท็จจริงดีว่าท่านมาจากกลไกของคสช.และพลเอกประยุทธ์ก็มีส่วนเลือกท่านมา ดังนั้น อย่าใช้คำนี้เลยครับ ผมจึงยืนยันว่า ต้องทำประชามติ เพื่อให้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญคืนไปสู่ประชาชน เพื่อให้อำนาจอธิปไตยอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ อยู่ที่ประชาชน และในวันนั้นไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์สว ถ้าสวยังไม่คุมกันเอง และยังมีท่าทีเป็นปรปักษ์กับประชาชนอย่างนี้ ไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์ วันนั้นต้องลื้อสวิตช์ และเหลือแต่สภาผู้แทนราษฎรที่ยึดโยงกับประชาชนขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับ